โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาสอบเก็บคะแนนกันนะคะ โดยที่ มีข้อสอบอยู่ ห้า ข้อใช้เวลา สามสิบ นาที จะส่งเป็น Google Form เข้าไปใน ไลน์ ใครเสร็จแล้วสามารถกลับได้เลยนะคะ
ทำได้
โอเคค่ะ ก็สอบกันครบทุกคนแล้วเนาะ วันนี้พอแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออมึง วันนี้ไปกินเหล้าปะ
กินร้านไหนอ่ะ
ก็แถวโรงสีอะหน้าโรงสีเลยไปปะ กูอยากไปว่ะ
เฮ้ย น่าสนใจนะเว้ย โอไปปะ
ดูก่อนน้อง
เออ ดูก่อนอีกแล้ว อย่าเทเพื่อนนะ
เฮ้ยครั้งนี้ไม่เทหรอกน้องชาย
ว่าแต่จะไปกันตอนกี่โมงอ่ะ
เอ่อประมาณหกโมงว่าเดี๋ยวกูไปรออยู่ร้านเลย
เฮ้ย เดี๋ยวกูไปรับเลย
ได้เลยเพื่อนรัก
ใครไปช้าสุดเลี้ยงด้วยกูไม่เลี้ยง เอ้าเอาเงินเยอะ ต้องไปมึงเลี้ยงไหมไม่ เลี้ยงเลยไป
เออเฮ้ยก็ดีเนาะกูว่าแบบแม่งแบบแปลกดี
เมื่อไหร่แม่งจะมาไว้เชี่ยกูรออย่างไร
เอ้ยเอ้ยนั่นเชียร์ปะ
เดี๋ยววะ เออว่ะ
เฮ้ยเชียร์
อันนี้ดิเชี่ย
มานี่มามามา ว่านั่นแม่งก็ดีนะเฮ้ยมึง
อ้าวพวกมึง
มาครับ
เฮ้ยพวกมึงมาไวกันจังวะเนี่ย
ขี้เกียจอยู่บ้านว่ะเชี่ยอยู่ทำไมกูก็รีบมาดิเดี๋ยวอยากออกซะหน่อย
โอ้
เนี่ย
กูว่ารูปนี้สวย
พวกนายยังไม่มาอีกเหรอ
เออ
ยังว่ะแต่ก็ว่าน่าจะใกล้มาแล้วล่ะว่า
งั้นพวกเราสั่งอะไรกันกินก่อนดีปะ พี่ครับ
ครับผมคุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
พวกมึงจะกินอะไรดีวะ
เอาอะไรดีอะ
เออ
เอาโซจูมาก็ได้
อ่อนๆก่อนละกัน
ครับ
ขอดูออเดอร์ได้ไหม
อ๋อได้ครับนี่ครับเมนูครับ
อืมเอาโซจูหนึ่งค่ะแล้วก็สปายหนึ่งแล้วก็ ขาไก่หนึ่งก่อนค่ะ
กูมีพลังพิเศษนะเว้ยกูสามารถแบบว่ากินน้ำโดยไม่ต้องเคี้ยว
ไงพวกมึงมาเร็วกันจัด
จริงอยู่แล้วครับ
แล้วสั่งอะไรกันไปยังอ่ะ
สั่งแล้วสั่งแล้ว มามา
สั่งอะไรอ่ะ
สั่ง
โซจู นั่งนั่งนั่ง
มีโซจูสปายแล้วก็ขาไก่นะครับ
ทุกคนสอบเสร็จนี้เราไปนั่งชิลที่แก่งกันดีปะ
มึงเอาดิน่าสนใจว่ะ
แล้วซื้ออะไรกินดีวะ
เหล้าดิขายไม่ได้
เอองั้นพวกมึงเอาหนมด้วยปะ
เออก็ได้นะ
เออจะไปกันวันไหนอ่ะได้บอกเวลาอะไรกันยัง
หลังสอบสักวันหนึ่งดีปะ
ได้นะกูไม่ติดคนอื่นล่ะ
ได้หมดนะ
แล้วไปกันตอนไหนดี
ไปช่วงสายๆไหมจะได้ไปกินข้าวที่นู่นด้วย
Let's go.
เราจะเอาอะไรอีกไหมอ่ะ
ขนมไง ซื้อเหล้าไปเพิ่ม ซื้อน้ำโค้กไปเพิ่ม
โอเค
มึงว่าเอานี้ป่ะสองอันเนี้ย
ได้ได้
จัดเลยค่ะ
รู้จะถ่ายเส้นดู เราจะเอาอะไรอีกไหม พอแล้วแหละถ้าไม่พอค่อยมาซื้อเพิ่ม ไอหยิบของเลยหยิบของเลยหยิบเสร็จเลยเหรอ Let's เอาของไปขึ้นมาขึ้นรถของเลยสัก
เออมึงเราแยกกันกลับปะวะ กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เอ้ยมึงไม่ตอบกู กลับมา
โย
อะไรวะเนี่ย มากลับกลับยัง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 ลุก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 กันลุกลุกกลับกลับกลับกัน
กูไม่กลับ
มึงไม่กลับกูกลับเองก็ได้
กูไม่กลับ
บ๊ายบาย
ร้อนร้อนร้อน
บ๊ายบายดีกว่า กลับแล้ว
เฮ้ยมึงกลับไหวเปล่า
เอาไหวไหวไม่ต้อง
เฮ้ย
เจอกันครับน้องชาย
เจอกันครับ
บ๊ายบายครับ
เจอกันนุ่มเจอกันนุ่ม
เออ
เมาและ อย่าขับเลยดีกว่า นั่นไง ว่าและ
มึงจอดก่อน
เฮ้ยมึงมึง
เชี่ย มึง
มึงมึงไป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 
เพื่อนเรายงมา เชี่ยแฟมแฟม โอเคไหม เชี่ย มึง เขากว้างพาไปโรงพยาบาลดีกว่าวะ
เออ ไป
แบกมันแบกมันมึง
ช่วยกันดิช่วยกันยก
เชี่ย พวกมึงไปเยี่ยมแฟมกันป่ะ
ไปตอนไหนอ่ะ
กูว่าเลิกเรียนนี้ดีกว่าว่ะ กูเป็นห่วงมันว่ะ
ได้ได้
อ่ะอย่าลืมเอาไปให้มันด้วย
เออ ไม่ลืมหรอกบ่นหลวงพ่อเลยว่ะ
เออไอสัตว์
เมาแล้วขับ อาจหลับไม่ตื่น พวกคุณอาจไม่โชคดีเหมือนวันนี้ ถ้าคุณเมาแล้วขับ เกิดอุบัติเหตุ จะต้องระวังโทษ ปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาท ถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดนโทษไม่พอ พ่อ แม่ เพื่อน ยังต้องมาเสียใจ ทำให้แม่ลำบาก รับไหวเหรอ ถ้าขับไม่ไหว อย่าบอกว่ารับไหว